โอเค
ต้องบอกว่าเนาะคู่นี้ยังไม่เคยเจอนะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ทั้งคู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองคนเลยครับแหมโอ้โห
ดีครับ ดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปที่เจนรงค์ก่อนนะหรือว่าปฎักเทพ
ดีครับ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เห็นเหยียดประช่างหลายรอบเลย
ก็วิ่งพะวงว่ากลัวจะขาด
อืม
กลัวเกินมาเยอะเกินปอนด์ครึ่งมาเช้าแล้วก็วิ่งสองรอบ คือจุดหนึ่งจุดหนึ่งนิดนึงนิดนึง
อืม แต่ช่างหลายรอบนี่ไม่ไม่ใช่ว่าทำแย่ทำเหนื่อยทำเพลีย
ไม่ไม่ไม่ ไม่หรอก
คือว่าเรากลัวว่าวิ่งมากเกินไปเดี๋ยวน้ำหนักขาด
ใช่กลัวขาดกลัวขาด
แต่ว่ามาช่างก็ยังไม่ถึง
ครับ
อืม
สบายสบาย
ร้อยสามสิบเก้าปอนด์ใช่ไหมครับที่สู้กันวันนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ เราทำเยอะไหมร้อยสามเก้า
ก็ไม่เยอะคุมมาเรื่อยๆ
ผมมาเรื่อยๆ
ครับผม
ในอดีตที่ผ่านมาขึ้นรายการแล้วกับเพชรมหาชนแคล้วคลาดกันตลอดเลย
ครับผม
วันนี้มีโอกาสบวกกันที่พะเยา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อม
ก็ซ้อมมาเต็มที่ครับ ตั้งตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วที่จะเจอกันที่สงขลาแล้วก็
อืม
วันพักของผมขาดไปวันหนึ่งแล้วก็ก็เปลี่ยนเป็นพี่ก็ชกกับเสกสรรครับ
อืม ทำให้ อืม วันนี้พร้อมเต็มที่ทุกอย่าง
ครับผม
หลัก ๆ เลยครับที่เตรียมไปสู้กับเพชรมหาชน
ก็น่าจะเป็นวงในอะครับ
อืม
สไตล์เดียวกัน
ผมว่าสไตล์เดียวกัน แต่ว่าดูรูปร่างเนื้อตัวกล้ามเราใหญ่กว่าเขาเลยนะตรงนี้ครับ
ครับผม ไม่รู้จะกล้ามหลอกหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็อาวุธของเพชรมหาชนที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
ก็พี่เขามีหมัดมีศอก
อืม
แล้วก็หลักๆก็มีในเหมือนกัน ก็สไตล์คล้ายๆกันครับ
อืม คือสไตล์การชกนี่คล้าย ๆ กัน
ครับผม
คิดว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงพี่เขากับเราเนี่ยใครแข็งแรงกว่าครับ
ผมว่าพูดถึงตอนนี้ผมก็ได้ชกอยู่บ่อย สภาพร่างกายก็ดีขึ้น
อืม เห็นช่วงหลังฟอร์มสดขึ้นมาเลย
ครับผม
ก็น่าจะเป็น
แต่พี่เขาก็ล่าสุดก็ก็เห็นกันอยู่ว่าห้ายกยืนสุดกันเสกสรร
ก็ได้ ก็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 ได้ดูเกมการชกอยู่กับเสกสรรใช่ไหมครับห้ายกนี่ต้องแลกกันตั้งแต่ยกแรกนะ
ครับผม ใช่
สภาพร่างกายพี่เขาก็โอเคนะ
ก็ยังดีครับยังเงียบ
ตัวนี้เรากลัวไหมครับ เบียดเบียดไปแล้ว
ก็ไม่ได้กลัวอะไรครับ เรานักมวยมีหน้าที่ชกก็ชกตามเกมชกเต็มที่ทำหน้าที่ทุกอย่าง
อืม อืมวันนี้ก็ทำทำให้ดีที่สุด
ใช่ใช่ครับ
ยืนยันว่าเกมจะออกมาแบบไหนฝากแฟนๆหน่อย
ก็น่าจะ
หลายคนนี่รอดูคู่นี้
ชกตามเกมครับ ก็น่าจะสนุกอะครับคือ
อืม น่าจะสนุกดูเดือด
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปดีที่เพชรมหาชนนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นนั่งรอหาแล้วหาอีก
<laughs> หิวครับหิวไหมเนี่ย
หิวอืมเป็นไงบ้างครับ เจอกับปฎักเทพ เห็นกล้ามเนื้อตัวเขาแล้วเนี่ยโอ้โหกล้ามใหญ่เหลือเกินครับมีความหวั่นหวั่นอะไรบ้างไหมครับ
ก็ หน้าหวัน หน้าหวันอยู่น้องเกณฑ์ก็ แน่นปักเลยครับกำลังสดด้วยครับ
อืม
ช่วงนี้ครับ
อืม ตรงนี้ไหมพี่ที่เจนรงค์หรือว่าปฎักเทพฟอร์มสดเนี่ยพี่เทคหนักใจอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่น่าเกครับก็ไม่น่าเกก็ทำตามหน้าที่เราครับ
อืม แล้วส สภาพร่างกายพี่เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ชกกับเสกสรรแล้วไฟต์หนึ่งได้หายใจแล้ว
ก็ได้เคลื่อนไหวระบบร่างกายก็ได้กลับไปซ้อมก็รู้สึกว่าเบาตัวขึ้นเยอะครับ
อืม หลังจากที่ซ้อมนี่ดูว่าเร่งขึ้นไหม
เร่งขึ้นครับเร่งขึ้นก็เดิม
หลักๆเลยที่จะอาวุธมาสู้กับทางด้านปฎักเทพอะพี่
ก็สไตล์เดิมครับ หมัดศอกเข่าวงในครับ ปั้มวงในส่วนมากครับมองดูครับ
อืม หลายคนถามมาว่าใครจะถอยให้ใครพี่ ทั้งสองคน
อ่า รอดูครับบนเวทีครับ
อืม
รอดู
แต่ว่าไม่น่ามีใครถอยใครนะครับ
ครับคงจะแลกกันน่าดูครับ
ยืนยันว่าพะเยาต้องลุกเป็นไฟนะครับกับเกมการชกของทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ร้อยสามเก้าสบายสบายๆ
สบายสบายครับ
เมื่อกี้นั่งหาแล้วหาอีกรอหิว
หิวครับหิวครับ
สั้นๆเลยครับพี่เทคฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามครับ
ครับก็ขอคืนนี้ครับ ขอให้ฝากเชียร์เราด้วยครับ ทั้งเพชรมหาชนและปฎักเทพครับ จะทำหน้าที่บนสังเวียนให้ดีที่สุดครับ ดูเดือดแน่นอนครับ
ดูเดือนนอนครับไปที่ตักเทพบ้างครับ
ครับก็ตั้งใจครับซ้อมมาดีแล้วก็เต็มที่ครับครับผม
ยืนยันว่าไฟต์นี้กล้ามใหญ่ๆแบบนี้ไม่ใช่กล้ามหลอกแน่นอน
ไม่ยืนยันดีกว่าครับค่อยดูค่อยดู
ไม่ยืนยันแต่ที่ยืนยันนะคือว่าเกมการชกนี่ต้องดูเดือดลุกเป็นไฟแน่นอน
อู้ครับผม ครับ
ยืนยันกับแฟนๆ
ครับผม
แพ้ชนะไม่รู้
ครับผม
สู้ถึงยกสุดท้ายแน่นอน ครับ ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนขอให้ทั้งคนโชคดีครับผมพักผ่อนครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวขออีกรูปครับมองหน้ากันหน่อยอ่าสี่สามสอง